สวัสดีครับนิคมลุยสวนนะครับ วันนี้มาดูถั่วที่ปลูกไว้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ดูกันว่า ต้นมันงอกขนาดไหนนะครับ วันนี้ออกมานามาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่นะครับอาทิตย์หนึ่ง ก็มีหญ้าขึ้นนะครับ ต้นโตแล้วนะครับ ออกดีมากเลย พ่อกับแม่กำลังเอาหญ้า ขุดหญ้าออกจากแปลงนะครับ อีกประมาณอีก สัปดาห์กว่าๆก็จะมาใส่ ให้มันเลื้อยนะครับ ใส่ไม้ให้มันเลื้อย ได้ซ่อมบ่พ่อนี่ ได้สามบ่ โอ้ได้ซ่อมอยู่นะครับพ่อบอก แต่ว่าไม่เยอะนะครับ น้ำมาท่วมพอดีปลูกไว้ประมาณหนึ่งวันฝนใหญ่ก็มาเลยนะครับ งอกแล้วนะครับเนี่ยจะได้กินแล้ว เห็นขนาดนี้ก็คือจะได้กินแล้ว แม่มาสับออกนะครับ สับหญ้าออก แล้วก็โรยปุ๋ยคอกแล้วนะครับนี่ อาทิตย์แรก ถั่วฝักยาว พันเนื้อนะครับ ต้องดึงออกทีละเส้นนะครับเนี่ย ครับหญ้าที่มันขึ้นมา แซมกับต้นถั่วนะครับ ครับนี่คือป่ายูคาหัวนานะครับ ที่พ่อปลูกไว้ นะครับเราจะมาตัดนี่นะครับ ไม้เล็กๆแบบนี้แหละครับให้มันเลื้อยครับนี่ตัดแบบนี้นะครับ ต้นเล็กๆเวลามาตัด ที่จะไปเสียบ ให้ถั่วฝักยาวมันเลื้อยนะครับ ป่ายูคาหัวนานะครับ โครงสร้าง คอกวัวคอกวัวทำได้หมดนะครับ แล้วก็ขาย เดินไปดูฝายกัน ฝายชะลอน้ำ คลองอีสานเขียวที่อยู่หัวนานะครับ แต่ก่อนมันเป็นคลองเล็กกว่านี้นะครับ ก็มีโครงการมาขุดขยายออก ทิ้งอะไรทิ้งฝั่งไว้ตรงนี้นะครับ ให้พ่อได้ปลูกยูคานะครับ ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ กับเจ้าของนา นี่คือฝายชะลอน้ำนะครับ ไปทางนู้นนะครับ ทางปลูกถั่ว แปลงถั่วของแม่นะครับ แต่น้ำนี้ก็ไม่ไม่ครบได้ถึงปีนะครับ ไม่ขวบปี ประมาณกุมภามีนาก็แห้งแล้วนะครับ ครับเดินมาดูฝายชะลอน้ำนะครับ ก็เดินไป กลับไปอีกจุดน้ำตรงนี้ก็ช่วยระบายน้ำในช่วงเวลาน้ำท่วมนะครับ แต่พอ ฤดูแล้งก็เก็บไม่อยู่นะครับ เพราะว่าดินมันเป็นค่อนข้างจะ เอ่อเป็นดินทรายนะครับ กักเก็บน้ำไม่อยู่ ทรายปนร่วนนะครับ ครับวันนี้ก็พามาดูอัปเดตนะครับ ต้นถั่วที่ปลูกไว้กับพ่อกับแม่นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ก็น้ำก็ลดลงแล้วนะครับ ในทุ่งนา นะครับ หยุดไปประมาณ สองสามวันนะครับ ฝน น้ำก็ไม่ล้นคันนาแล้วนะครับ ก็เป็นน้ำที่อยู่ กักเก็บไว้ให้ข้าว ได้ออกรวงต่อไปนะครับ ทีนี้ก็ได้กินข้าวแล้วปีนี้นะครับ บรรยากาศ การทำเกษตรเล็กๆนะครับ ของครอบครัวนะครับผม อันนี้คือตงนะครับตงปลา ที่ผมเคยมายามกับพ่อแล้วนะครับ ทางออกไป ใน ช่องระบายน้ำในทุ่งนาแบบนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์น้ำท่วมด้วยนะครับ หลายจังหวัดเลยที่โดนผลกระทบนะครับผม ที่ศรีสะเกษก็มันสูงนะครับ ก็เป็น ที่นาธรรมดาก็ระบายน้ำได้แบบ สะดวกนะครับ ไม่ไม่ได้ถึงกับท่วมนะครับ แค่ล้นๆเป็นปกตินะครับ น้ำก็เยอะอยู่นะครับปีนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ